สวัสดีค่ะ สำนักข่าว AFP รายงานเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ว่า กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร จะไม่เสด็จร่วมการประชุม อนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ COP27 หลังนางลิซ ทรัสส์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ คัดค้านการเสด็จดังกล่าว กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ทรงมีพระประสงค์ที่จะเสด็จขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในงาน COP27 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 18 พฤศจิกายน ที่เมืองชาร์มเอลชีค ประเทศอียิปต์ อย่างไรก็ตาม แผนการเสด็จของพระองค์ถูกคัดค้านโดยนางทรัส หลังจากนางทรัสได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ที่พระราชวังบักกิงแฮม เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ตามรายงานของสำนักข่าว The Sunday Times ขณะที่ทั้งสำนักพระราชวัง และทำเนียบนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ต่างปฏิเสธที่จะให้ความเห็นถึงเรื่องดังกล่าว รายงานดังกล่าวมีขึ้นท่ามกลางการคาดการณ์ว่า รัฐบาลภายใต้การนำของทรัสจะลดระดับความมุ่งมั่นในการจัดการกับปัญหาสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงของประเทศอังกฤษลง โดยรัฐมนตรีหลายคนในคณะรัฐมนตรีของนางทรัสเคยออกมาตั้งข้อสงสัยถึงความเป็นไปได้ของนโยบายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 รวมทั้งตัวของนางทรัสเองก็ดูเหมือนจะไม่ได้ให้ความสนใจกับนโยบายดังกล่าวมาก เท่ากับนายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษคนก่อน สำนักข่าว The Sunday Times ได้รายงานเพิ่มเติมว่า นอกจากกษัตริย์ชาร์ลส์แล้ว นางทรัสเองก็จะไม่เดินทางเพื่อเข้าร่วมการประชุม COP27 อีกด้วย และการคัดค้านการเดินทางดังกล่าวได้เพิ่มความตึงเครียดระหว่างกษัตริย์ชาร์ลส์กับนางทรัส อย่างไรก็ดี The Sunday Times ก็ได้อ้างอิงแหล่งข่าวของรัฐบาลอังกฤษ ว่าการพูดคุยระหว่างกษัตริย์ชาร์ลส์กับนางทรัสนั้นเป็นไปอย่างเรียบร้อย และไม่มีการโต้เถียงกันแต่อย่างใด รายงานข่าวระบุว่าถึงแม้กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 จะไม่ได้เข้าร่วมการประชุม COP27 ด้วยตัวพระองค์เอง แต่พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะให้การสนับสนุนการประชุมดังกล่าว ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง โดยกษัตริย์ชาร์ลส์ทรงเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และพระองค์ทรงสร้างแคมเปญเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การทำฟาร์มออร์แกนิก และการต่อสู้กับปัญหาสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด ขอขอบคุณภาพและข่าวจากสำนักข่าวมติชนออนไลน์ค่ะ